สวัสดีนะคะทุกคน นี่นะคะเราก็จะมาต่อยนางนี่กันนะคะบุ้มสวัสดีจ้าพ่อหนุ่มสวัสดีจ้านางสาวเราก็เดินไปทางว่าไงจ้าพ่อหนุ่มไปโรงเรียนรีบไปโรงเรียนดีเรานะคะสามารถทำได้ไอ้พวกลูกกระจอกต่อไปนะคะจัดการนี่นะคะนี่นะคะยูโฮนะคะเราจะทำให้ทั้งโรงเรียนกลายเป็นต่อยทุกคนในโรงเรียนให้กลายเป็นสวัสดีนี่นะคะโอเคค่ะขอบคุณนะคะเว้นเว้นเว้นขอบคุณนะคะเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวขอ